เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับ RedDead Redemption 2 part ที่ 4 แล้ว
Good morning, Arthur.
Good morning.
Hey.
ความเดินตอนที่แล้วคือเรามีข่าวครับเกี่ยวกับการกลับมาของเพื่อนเรา ถูกจับตัวโดยพวก bounty hunter พวกนักล่าค่าหัวครับ อยู่แถว
Hang in there.
แถว Blackwater เมืองที่เราเป็นคู่อริกัน ที่เราหนีมาจาก Blackwater วันนี้จะไปทำ quest กัน ก่อนอื่น โกนเขาก่อน อุ้ย มันโกนอย่างนี้แล้วกัน
How's it going?
เอาละ
About as well as can be expected.
พร้อมแล้ว โกนหนวดโกนอะไรเรียบร้อย โอเคอยู่ พอโอเคอยู่ แล้วสถานที่ก็คือ ตรงนี้เลย ไกลมาก ไกลไม่ใช่เล่น เอาละ เดี๋ยวตัวเอาเดินทาง ก็จะจัด quest รัวๆเลยเว้ย
Hey, Arthur.
โทษที วันหลังนะ เอาละ ไปละ
Yeah.
เจอกัน เราต้องออกทางนี้แล้วก็ ไปทางนี้ใช่ปะ วิ่งตามรถไฟไปเลย เออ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 ไกล ไกลมาก อุ้ย ตรงนี้มันเขตสีแดงครับผม เขตห้ามเข้าของเรา เราเพิ่งก่อเรื่องมา เป็นยังไง เจอละ
How many?
เท่าไหร่อ่ะ
A lot.
เยอะเลย
Uniforms everywhere.
พวกนอกเครื่องแบบ
You see Sean?
เห็นชอนไหม
No,
ไม่อ่ะ
I don't think so.
คิดว่า
Damn it.
บ้าเฮ้ย
Where's Trelawney?
แล้วเทเลนี่อยู่ไหนอ่ะ
Who knows?
เฮ้ย ไง
Where is that little Irish bastard?
ไอริ สน้อย
I'm not quite sure.
ไอริสน้อยฉันอยู่ ไหนเนี่ย
Trelawney's off trying to find out.
Has anyone been in the Blackwater, see how things lie?
เทเลนี่ไป สืบอยู่
Place is crawling with Pinkertons, bounty hunters,
พวกเพนกตันเต็มไปหมดเลย นักล่าค่าหัว
pictures of Dutch and Hosea.
รูปดัช โฮเซ เต็มไปหมดเลย
Oh, we got a lot of money sitting in that town.
เงินเยอะตั้งเยอะ เราอยู่นี่
And that's where it's gonna remain for now.
Why haven't they hanged Sean, I wonder?
ไม่ เข้าใจเลยทำไมพวกมันไม่แขวนชอ ล่ะ
Think he's bait. Really want to trial him publicly.
คิดว่า คงใช้เป็นเหยื่อนะ ไว้จานประจานผู้คนอะ
Gentlemen, Sean is being moved
ทุกคน
up the upper Montana,
ชอนกำลังถูกย้ายไปทางเหนือ
then to a federal prison out west.
ไป เรือนจำกลางทางตะวันตก
Damn.
เวรเลย
Well, we can't be rescuing people from some federal prison.
พวกเราต้องไปช่วยลงจำพวกเราไปช่วยตามมาถึงลงจำเรือนจำไม่ได้นะ
We either rescue him now or cut him loose.
We're not cutting anyone loose.
พวกเราไปทิ้งใครทั้งนั้นอ่ะ
Of course not.
ก็ไม่อยู่แล้ว
Ike Skelding's boys are moving him to a camp
พวกมันกำลังไป
nearby before handing him over to the government.
ที่แคมป์ ก่อนที่คุมตัวไปให้รัฐบาล
So, I guess
ถ้าอย่างนั้นก็
we need to stop them before they get to camp.
เราต้องหยุดพวกมันก่อน ก่อนจะมาถึงแคมป์
Charles,
เช่า
why don't you head up on the north side?
ไปทางเหนือ
And then we'll head up on the other side of the valley and meet you.
แล้วพวกมัน
That way we have them in either direction.
เจอกันอีกด้านหนึ่ง เราจะจัดการมันสองด้าน
Javier, Hosea, come on.
ฮาเวียโฮเซ
Let's go see.
ไปกัน อุ้ยพูดเร็วเกินอ่ะแปลกันไม่ทันอ่ะ
You know, Arthur,
รู้ไหมอาเธอร์
the government, or people whom the government like, seem to be very angry.
พวกคน รัฐอ่ะหัวเสียมากเลย
Sure.
แน่นอน
Well, we'll rescue Sean and then we'll get ourselves lost good and proper.
เราจะช่วย ชอนออกมา ทุกอย่างจะโอเค
It's a big country.
ประเทศนี้มัน ใหญ่นะ
I hope so.
หวังว่าหวังง่านะหวังว่า
Okay, boy.
หาเรือเรืออะไรอ่ะอ๋อมันจะเอาชอนไปแคมป์
Let's head upriver and
ไปดูแม่น้ำกัน
find this boat.
หาเรือ มันจะเอาชอนไปแคมป์ เพื่อส่งต่อไปเรือนจำ
Keep your eyes open for Pinkertons. They got patrols out all over this area.
จับตาพวกพิกตัน ด้วย อาจจะลาดตระเวนรอบๆด้วย
Yes, south of the river, West Elizabeth isn't a very welcoming place right now.
ใช่ ทางใต้ของ แม่น้ำอ่ะไม่ปลอดภัยเลย
It's definitely as bad as we feared in there, Arthur.
มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเราอาเธอร์
I keep hearing about this woman,
ฉันได้ยินว่าพวกมันพูดถึง
Heidi McCourt.
หญิง ชื่อเอ็ดดี้แหละ
Some young mother they're saying Dutch murdered on the boat.
หญิง น้อย ที่ดัชฆ่าบนเรือ
I don't know about that.
ฉัน ไม่รู้เหมือนกันฉันมาอยู่บนนั้น
I wasn't there. Bad day.
มันแย่ไปหมด
And no money yet, it seems.
ไม่ใช่เรื่องเงินเท่าที่เรารู้
I hope you know where that is, at least.
คิดว่านาย คง เก็บไว้ที่ไหนสักที่อ่ะ
Dutch and Hosea say they do,
ดักโอเซบอกว่าจัดการ แล้ว
but it's trapped in the town.
แต่มันติดอยู่ที่เมืองนั่นอ่ะ
<laughs> Oh, it must be wonderful to have such trust in one's parents.
โอ้คง ดีไม่น้อย ที่เชื่อใจพ่อแม่แบบนี้
Mine would have sold me for a hogshead of ale.
เป็นบ้านฉันคงขายชั้นแรกถังเบียร์ไป แล้ว
In fact, I think they tried.
คิดว่า พวกเขาคงลงเอยแบบนั้นอ่ะ ไหนเรือยังไม่เห็นเรือเลย มันยังไงนั่นไงเจอละเจอละเข้าเกตสีเหลืองละ
There, look.
นั่นไง
I think that's our boat.
ฉันคิดว่าเรือ นะ
All right, gentlemen.
เอาละทุกท่าน
Follow me.
ตามผมมา
Keep your guns away until we know it's Sean,
<coughs> อย่า เพิ่งใช้ปืน จนกว่าแน่ใจว่าชอน
okay?
จะ
I know what you two are like.
ว่าเป็นชอนตกลงนะ
You think they can see us?
นายสองคน คิดว่าเราเห็นเขา
If they can, we're just three fellas out on the trail.
ไหม ถ้าเห็นเขา
Act natural.
เรา ก็แค่สหายสาม
We'll be fine.
So,
คน
You've been gone for a while.
คุณหายไปพักใหญ่เลย นะ
Much as I love dodging the law and sleeping in the dirt with you derelicts, I do have other business to attend to.
ก็ นอกจากนอน กลางดิน แล้วก็หนีซุกหัวซุนหัวซุน
What happened to New York?
นิวยอร์กเป็นไง
You know how life is.
คุณก็รู้ ชีวิตแบบนี้
Never a straight road anywhere.
ทุกอย่างมี ชีวิตมี
Especially with you.
แต่อุปสรรค
Nice to know I'm missed, though.
ชื่นชมจริงๆที่เป็น ห่วง
Have you run out of people to rob?
ไม่มีใครให้ปล้นแล้วเหรอ
Oh, we'll never run out of people to rob.
โอ้ เราไม่เคยขาดคนให้ปล้นหรอก
But without me, you'll not find the caliber of victim that I find.
ถ้าไม่มีฉัน นายคงไม่มีลู กแกะหรือลีลาแพรวๆนะ
Maybe.
อาจ จะ
Anyway, we should keep it down.
ไงก็ตามเราต้องเงียบก่อน
Let's go!
ไปกัน
Stay with them!
ตามมัน ไป
You all right, Javier?
ไม่เป็นไรนะฮาเวีย
Quiet.
นายดู เงียบๆอ่ะ
He hasn't stopped talking since we left you in Valentine.
เขาพูด ไม่หยุดเลยอ่ะตั้งแต่เรามา
It's the longest ride of my life.
เป็นการขี่ม้าที่ทรมานมาก
Cute, dear boy.
น่ารักจริง พ่อคุณ
Very cute.
น่ารักมาก ตอนนี้แย่งพูดหมดละ ดูมันจะจอดแล้ว
Pick up the pace a bit.
เล่นกันหน่อยสิ
Apparently, there's a camp somewhere around here where the bounty hunters meet
แคมป์พวกมันอยู่ แถวนี้ ตรงจุดนัดพบพวก
and transfer before continuing out west.
นักล่าค่าหัว แล้วก็แลกเปลี่ยนข้ามไปตะวันตก
I imagine that's where they're headed.
คิดว่า นั่นคงเป็นที่ที่มันไป รับทราบ มันจะส่งชอนไป แคมป์พวกนักล่าค่าหัว ก็ต้องตามมาก่อน ข้างหน้ามี ว่าไงเจอละ ช้าช้าช้าๆขี่ไปเรื่อยๆอย่าตกใจ เราเป็นแค่คนสามคนขี่ม้ากลาง ธรรมชาติ
Hey, they've pulled into shore.
เฮ้ยพวกมันเทียบท่าแล้ว
All right, let's take a closer look.
เอาละ ไปดูกัน
Binoculars, gentlemen.
ใช้กล้องเลย กล้องนี่ไง นั่นไงเหยื่อเรา
So who are these bounty hunters?
แล้วพวกน่ารักเข้าหัวเหรอ
I don't know too much about Ike Skeldon's boys, but I hear they're a big crew and wild,
น่าจะพวกไอ้ แก๊ง
built some reputation in the last year or two.
That looks like Sean to me.
ฉันว่ามันน่าเป็นชอนนะ
Certainly kicking up enough of a fuss.
ต้องโดนถีบตลอด
Yep,
ใช่
that's definitely Sean.
นั่นแหละ ชอน
Oh, they're giving him a decent kicking.
โอ้นั่นไง โดนถีบหงายเลย
Well,
เยี่ยม
you can only imagine the shit he's been giving them.
นึกออกไหม กวนประสาทพวก มันแค่ไหน
Oh, yes.
ใช่เลย
They're taking him up the canyon.
พวกมันกำลังเอาชอนไปไหน
There's Charles on the other side.
เห็นละ ชาวอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
Let's go.
ไปกัน
What about the other two down there?
แล้วสองคนข้างล่าง ล่ะ
I've got an idea.
ผมมีแผนละ
Follow me.
ตามมาเลย ได้
Watch out!
Will you get control of that horse?
เฮ้ยหลบดี ชนกันน่ะ โทรนี่มีแผน อ้าว ม้าก็เป็นอะไรเนี่ย ไป ต้องช่วยเพื่อนออกมาให้ได้ ต้องลงแล้วปะ รับทราบ
We should do this quietly if we can.
เรา ต้องจัดการให้เงียบ
Leave it to me, gentlemen.
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเลย
I'll go around and create a distraction.
ผมจะ ล่อมันเอง
Then you two sneak across and do the dirty on them.
แล้วคุณสอง คน ย่องเข้าไป
Okay.
ได้
Crouch down out of sight.
ก้มต่ำ
Take out your knife.
ใช้มีด
Wait.
รอก่อน ได้
Get in the river.
ลงไปใน แม่น้ำ
Wait until he's got them off guard before crossing.
รอจนกว่าพวกกาจะผ่านไป ได้
Wait here. He's still reeling them in.
รอนี่ เขาต้องตก เหยื่อ
Get low.
Gentlemen! Arthur.
Excuse me,
ก้มแล้วก้มแล้ว
dear brothers. My wife is taken ill, gravely ill.
What's the problem?
มีปัญหาอะไร
It's dear Bessie. She's taken a turn.
You take the one on the left.
นายจากคนซ้าย
A terrible turn.
Let's go now. Keep down.
I'm beside myself.
คนซ้าย เสร็จฉันแน่
If I lose Bessie, I lose everything.
Oh, calm down, mister.
ใจเย็น
I can't. I'm having a fit.
เอฟ
Okay,
โอเค
let's get after him.
ไปกันเลย
A pleasure, as always, gentlemen.
ยินดีที่รู้จักทุกท่าน
I think you have it from here.
ยินดีอย่างยิ่งที่ช่วย ได้ ต่อไปเป็นหน้าที่ฉันเอง
Come on.
มาเร็ว
We got two halfway up the canyon to deal with.
เราต้องไปไกล ต้องใช้ปืนเลยเหรอ
Qué lindo those boots you got there, eh? Those are very nice. Who's the guy you got them from?
เอาไง
Is he alive still?
ลุยเลยเหรอ
Come on, focus. Oh. Focus, okay.
ลุยเลยไหมอ่ะ เรารออะไรเนี่ย
I can't wait to get back home again.
Come on! We need to get past these sons of bitches!
เปิดก่อน แล้วกัน เปิด ดันดันดัน เฮ้ยไอชิไม่ตายได้ไงอ่ะ
Move, Arthur!
ขบวน โดน ปืน sniper เฮ้ย ไม่โดนเลย เราก็ไปเราก็ไป ปืนแย่วะ โดนตาย เว้ยเนย มาแล้ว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 
Move up!
ไม่เรียกพวกไม่เรียกพวกไม่เรียกพวก โดน ไหนอะ
Come on, let's move!
ไปกัน ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
Let's go!
ไปกันเลย เฮ้ย โดน
More coming in on horse!
มาอีกขบวนขบวน อุ้ย กินยากินยา
Up there, on the cliff!
ดบยาดบยา เฮ้ยขบวนอีก
I see Charles up there!
จะเป็นชาวขบวน โดนโดนกู
Quick!
ไป เลย
Come on, let's get up there!
ไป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 
Hey, watch out for these two!
ไปสองคน โดนโดน ตาย เช้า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  เนี่ยเช้ามาแล้ว
Here's Charles.
นี่ไงเช้า
All good? Wouldn't go that far.
ดีไหม นึกไปถึงเลย อะ
The camp's up this way.
แคปทางนั้น
Come on.
เร็วเลย นี่เหรอโอ้นี่ไง
I'll take the left side, Charles. You go right, okay?
ฉันไปทางซ้ายเช้าไปขวา
Take him down!
อุ้ย
Goddamn army of these bastards.
โดนแล้วโดนแล้ว
How much is Sean's bounty?
Take over ติดไอ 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 ดบยาดบยาดบยา
Still time.
Kill that bastard! That was close!
Don't move or I'll see you.
ขบวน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 
You're one dead son of a bitch.
โดน
Move up!
โดน
Come on!
อุ้ยเชี่ย
Stop and live or die running. Let's push forward!
หมดแล้วเหรอหมดยัง
I don't believe it. There's more of them!
ไม่อยากเชื่อมันมาอีก
Gonna make it. Look at this, ain't you?
เข้าหน้า
Left to the left by the tree.
เข้าคอ
Look, they're running away!
Hey, what are y'all doing?
เฮ้ย
Okay, let's get Sean.
เจอช้อนกัน
Cut me down!
ตัดเชือกสิเร็วเลย
Come on! Arthur.
อาเธอร์ ได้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 
You know,
ดูไหม
you're a lot less ugly from that other angle, Arthur.
ดูจากมุมมองนายนายไม่ดูแย่ นะ
Come on.
แมวนะ
Do I get a hug, Arthur?
ไม่กอดหน่อยเหรอ
A warm embrace for a lost brother now found.
อบ อ้อมกอด อบอุ่นพี่น้องที่พลัดพรากกัน
You know,
รู้ไหม
nothing means more to me than this gang, the bond we share.
อะไรจะสำคัญ กว่าเพื่อน
It's the most real thing to me.
และ
I would kill for it, I would happily die for it.
ฉันทำได้ทุกอย่าง ยินดีพลีชีพเลย
But in spite of all of that,
แต่ถึงอย่าง นั้น
I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped.
มันง่ายมากที่ปล่อยให้นายเน่าตายถ้า เช้าไม่มา
I don't believe a word of that, Arthur.
Get him out of here.
มาเลยนะอย่าบ่นนะ
You're a great man, Arthur Morgan.
นายเป็นคนดี อาเธอร์มอร์แกนพวกอ่อนหักสมองยัง
The kind of young whippersnapper can really admire.
Oh, shut up.
ไม่เยี่ยม นะ
Right, we should split up.
แยกกันเลย
Javier, will you escort Mr.
ฮาเวีย
McGuire back to camp?
คุ้มกัน ในมอร์ดี้ด้วยกับแคมป์
Charles, best you ride separately.
ชาวดีมากแยกทางไป
Be careful. There's patrols everywhere.
ระวังด้วย มีพวกลาดตระเวน
What about you?
นายล่ะ
I'm gonna see what's worth taking here.
ฉัน จะ
I'll meet you back there as soon as I can.
รูทอ่ะ
All right.
ได้
Okay, come on.
ไปกัน
Have I got stories for you?
มีเรื่อง
Yeah, I can't wait.
เล่านายฟังน่ะใช่เรา
I imagine you all missed me a lot,
ฟังไม่ไหวแล้ว
but fear not, the joy's back in your lives now.
วิชนปากไวมากเลยไปไม่ทันเลยมันไวกว่าเพื่อนเลยเมื่อกี้เราก็รู้เลยกันเราต้องรีบรู้รีบไปไอ้เป็นพวกลังมันเป็นลังพวก bounty hunter เราต้องรีบรู้รีบไปก่อนมันจะมาอีกวิ่งเงิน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 เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้เงินสดเงินสดรีบรู้เลยรีบรู้รีบรู้อุ้ยของเพียบเลยไม่รู้ได้ไงของดีขนาดนี้ผมไม่มาไหมมีไหมต้องมีเยอะดิเยอะมากเลยบ้านไงอ๋อเชี่ยเข้าไปได้ชิบหายแล้วมาโดนแจ้งอาชญากรรม
Okay, boy.
หนีก่อนแล้วกัน
Let's go. Yeah.
อุ้ยกระเด็นเลยต้องไปแล้วอยู่ไม่ได้รู้แค่นี้พอได้อยู่มั้งไปเลยกลับบ้านกัน Home sweet home เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วบ้านหวานเรา Home sweet home
Easy.
ไกลมากเดินไปเดินกลับมืดแล้วนี่กลับมามืดแล้วเฮ้ยเช้า
You ain't joining in?
I think I'll leave the celebrating to the
ไม่ละปล่อยไปพวกปาร์ตี้ไปเฮ้ยมีอะไรเขาปาร์ตี้กันเหรอ
Hey, listen.
เฮ้ยฟังฉัน
I just wanted to say,
ฉันอยู่นี่แล้ว
I know you bastards missed me.
ฟังฉันฉันมีอะไรจะพูดน่ะฉันคิดถึงทุกคนเลย
Even you, Arthur.
Arthur!
อาเธอร์
Even you.
Oh, Arthur!
You seem in a good mood.
อารมณ์ดีไหม
I am, son.
ใช่เลยลูกชาย
I am.
ใช่เลย
Let's have some fun.
ไปสนุกกัน
Tonight.
ดื่มนี้
Let's enjoy ourselves.
Everything's going to be okay.
ดื่มกันเลย
We having a party?
Uncle Sean is back.
เรา
Maybe
มีปาร์ตี้อ่ะเนี่ย
just a little one.
And don't you worry, Miss
แค่งานเล็กๆน่ะ
Great.
Grimshaw, you old crone.
เยี่ยมเลย ไม่เสียเวลาหรอก
I'll keep them girls in line.
Mr. McGuire is back.
If I have to whip 'em, I will.
Somebody needs to.
And don't you worry, Mr. Pearson, you drunk old shitbag. It'll be nothing but the finest game in the pot.
ไม่มีอะไร
Now, Deadeye Maguire's back.
นอกเสียจากอาหารชั้นเลิศในนายของนายอีกแล้ว
And don't worry about nothing, Mrs.
ไม่ต้องห่วงคุณเกมชอ
Grimshaw. We'll have this camp
พวกเราจะจัดการแคมป์นี้ให้เป็นระเบียบสุดๆเลย
running like clockwork. I love you bastards.
ฉันรัก นายพวกห่วยทั้งหมด
Have fun.
ขอให้สนุก
Have lots of fun.
ตั้งตารอได้เลย
Even you, you grumpy old bastard, Arthur.
แม้แต่นายตา แก่ อาเธอร์
Uh-oh, here comes trouble.
I just can't get rid of you, can I?
โอ้ มีปัญหาแล้ว
Thank you for joining, you fine folks.
I suppose.
มีปาร์ตี้ดิ
You are looking lovely as ever, if I may say so.
เธอช่างน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
Stop it.
Mind yourself, Susan.
Imagine riding with him all the way from Blackwater to here.
Estúpido. So, what now?
เรามีปาร์ตี้ดิปาร์ตี้ปาร์ตี้
Come on. How about a song?
เอาเลยสักเพลงเลย
<laughs> He'll be drinking till dawn now.
Must have thought they was gods among monkeys.
He's been through a lot. I thought you Irish enjoyed a party, Molly. I am enjoying it. I just don't need to fall over drunk with the rest of them.
You know this one,
เฮ้ยพวก
Go join in.
ไอ้คลิปพวกนี้มันพูดไม่หยุดเลย
Well, what I do say.
Indeed.
เออเออเออ
I put my hand upon her toe.
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
She says, young man, you're rather low for the diddle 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 all the
day.
I put my finger on her knee.
Well, what I do say?
She says, young man, you're rather
You're diddle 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 all the day. I put my arm around her waist. Mark well what I do say. She says, young man, you're in great haste for the diddle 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 all the day. I put my hand upon her thigh.
ปิดแล้วปิดแล้ว
Well, what I do
ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว
You're getting pretty nigh to my diddle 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 all the day. I put my hand upon her ass. Mark well what I do say. She says, let's lay down on the grass and diddle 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 all the day.
And we diddle diddle did.
ทุกคนสนุกไปหมดเลยเอาคนเล่าหน่อยคนเล่ามาเราตกปาร์ตี้เอ้ยเฮ้ยอาเวียเอา <laughs> อาเวียมึงทำอะไรเมื่อกี้
That's good to be back. I even missed you.
ดีใจที่นายก
You old bastard.
ดีใจที่จะกลับมาอาเธอร์
And I missed a good excuse to celebrate.
เอาละเพลงจบแล้ว
You can tell the difference
พวกนี้พูดอะไรกันเนี่ย
The difference between a sheep and a sheep and a man, then that makes you a better man than me, sir.
อ๋อติด อ่างติดอ่าง
And that's all I'm saying. Mark my words, all of you, mark my words.
Stupid army.
อ๋อ
Sheep.
พวกเขา ไอ้ บิลกำลังพูดเรื่อง กองทัพ เฮ้ย ว่าไง
Welcome back, Sean.
ยินดีต้อนรับกลับชอน เจติที่นายอาเธอร์
They always are when you ain't buying.
อุ้ย บาทหลวง
Reverend.
เลเว่น เมาอีกแล้ว
Hello.
สวัสดี
Hello. What do you want?
ต้องการอะไร
I'm not quite sure.
ผมไม่แน่ใจอะ เลเว่นเอ้ย เป็นแบบนี้อีกแล้ว ไอ้บาทหลวง เฮ้ยยังไง
Cheer up.
สนุกไหมปาร์ตี้อ่ะ
It's a party.
Can't you at least get me something to eat?
ให้ ผมกินอะไรได้ไหม
Feel free to sing along.
ขอร้องได้เลยตามใจ ได้เหรอ กินได้ไหมเนี่ย
Feels like ages since we've done this.
พวกเขามีปาร์ตี้กัน มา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  กินไหมนี่ กินไหมกินไหม กินได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ
Hello, ladies.
ไงสาวๆคุณมอร์แกน
Hey, Mr. Morgan.
How are you?
Doing well.
How are you doing, Mrs. Adler?
Not really in the party mood.
I understand.
ดีใจที่ทุกคนดี
Will you dance with me, Arthur?
ติดกับฉันไหมอาเธอร์ ได้ มา
Sure.
ถ้าคุณไม่รังเกียจ นะ
I ain't much of a dancer.
ถึงผมจะไม่ถนัดก็เถอะ
Beautiful.
อุ้ย หมุนหมุนหมุนอุ้ย
See, Arthur?
เห็นไหมอาเธอร์ เธอเต้นได้
Won't stop thinking you're angry and sad.
That what you think of me?
เฮ้ยดีใจจังเลย
Sad in a good way, like a romantic poet.
Well, that's
เศร้าในทางที่ ดีนะ
about all I can muster.
Yeah.
อุ้ยทุกคนมีความสุข
Yeah.
ดาวก็สวย
Oh, look at you.
น่ารักดีคู่นี้
You go.
ขอบคุณมาก
Okay.
โอเค เยี่ยมเลย
Thank you, Mr. Morgan.
ขอบคุณนะ
A classic Sean McGuire speech, my dear.
Yes, he's definitely back.
ใช่เขากลับมาแล้วยังไงก็ตาม อุ้ยเขาร้องเพลงกันอีกแล้ว ต้องไปลุยต้องไปเจม เจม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 ปาร์ตี้เราเป็นไม่ได้เราต้องแจม เวลาฉลอง เอาเบียร์มา จบแล้วเหรอ เฮ้ยฉันจะไม่ได้ฟังเลยจบแล้วเหรอเนี่ย ตอนที่ฉันโอ้ยเพลงนี่หว่านึกว่าแปล นึกว่าซับที่ไหนได้มันร้องเพลง เฮ้ยร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
Got a hole in the middle and a split in two. And that's what you call the ring dang do.
Took me down into her cellar, said that I was a
mighty fine fella. And whiskey too. Let me ride on the ring dang do, the ring dang do. Now what is that? Soft and round like a pussy cat. Got a hole in the middle and a split in two. And that's what you call the ring dang do.
Her father come in angrily said, now you have lost
your maidenhead.
Pack your bags and tote bags too.
Make your living off a ring dang do, the ring dang do. Now what is that? Soft and round like a pussy cat. Got a hole in the middle and split in two. That's what you call a ring dang do.
She went off to be a whore.
Hung the high upon her door. $1 each and 3 for 2. Take a crack at my ring dang do, the ring dang do. Now what is that? Soft and round like a pussy cat. Got a hole in the middle and it's split in two. And that's what they call the ring dang do. <laughs> You're a dirty man.
Mm-hmm.